ส่วนหน้านี้คือการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ ให้เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ถ้าอะไรเรียกว่านามเอกพจน์ นามพหูพจน์ นามเอกพจน์ก็คือมีตัวเดียว มีเช่นข้อหนึ่งมีกล้วยผลเดียวจะใช้ a banana ถ้ามีกล้วยสามผลจะเป็นคำนามพหูพจน์ เราก็จะเปลี่ยนจาก a banana เป็น banana ใส่ s เข้าไปต่อท้าย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดู ก็จะตัดนี้ทิ้ง ตัด a ออก ตัด a ออก เขียนใหม่เป็น banana banana เขียนยาก banana ใส่ s นะ แบบนี้สังเกตว่ามันจะเติม s กลายเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ กระโปรงก็เหมือนกัน กระโปรงก็ตัด a ออก ใส่ s เข้าไปต่อท้ายมันจะกลายเป็นคำนามพหูพจน์ ก็ย้ายมาเขียนช่องนี้ เข้าใจหรือยังคะ โอเค อธิบายสองข้อที่เหลือทำเอง